เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถอนเงินจากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ เดี๋ยวนี้คนนิยมขายสินค้าในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องขายเองนะ แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ก็จะมีสินค้าอยู่ภายในแอป เราก็แค่สร้างยอดดาวน์โหลดนะครับ โปรโมทให้คนมาโหลดแอปพลิเคชัน แล้วระบบ AI ของแอปพลิเคชันก็จะขายให้เราเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าปุ๊บปุ๊บเราก็จะรับค่าคอมมิชชั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาถอนค่าคอมมิชชั่นให้ดูครับ ขั้นแรกนะครับให้เรากดเข้ามาที่แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ เสร็จแล้วกดไปที่บัญชีนะครับ มุมล่างขวาจะมีคำว่าบัญชีกดเข้าไป เสร็จแล้วมากดตรงคำว่า cash ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นยอดเงินที่เราสามารถถอนได้ในวันนี้ก็คือ 7,250 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะถอนทั้งหมดเลยนะครับ กดไปที่ถอนครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินในช่องนี้นะครับ 7250 นะครับ เสร็จแล้วก็นี่นะฮะมันจะมีคำว่าถอน Rich Point ครับ กดเลยครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ รหัสจะถูกส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็กดถอน Rich Point ครับ นี่นะครับมาแล้วครับ 260669 แล้วก็พิมพ์เลยครับ 260669 เสร็จแล้วกดถัดไปครับดำเนินการสำเร็จนะครับ ก็จะมีสลิปมาให้เราดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่ก็คือวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลา 12:26 น.นะครับ ยอดเงินที่เราถอนก็คือ 7,250 บาท ก็จะหักค่าธรรมเนียม 35 บาท หักภาษีหน้าที่จ่าย 3% นะครับ เป็นเงิน 217 บาท 50 สตางค์นะครับ แล้วก็หัก DR Point 1% เพื่อไว้ซื้อสินค้าในครั้งถัดไปนะครับ เป็นเงิน 72 บาท 50 สตางค์นะครับ ยอดเงินที่เข้าบัญชีของเราก็คือนี่นะฮะ 6,925 บาทนะครับ เสร็จแล้วเรากดตรงนี้นะครับ กลับสู่หน้าหลักเสร็จแล้วกดที่ Cash ครับ นี่นะครับ จ่ายแล้วนะครับ จ่ายออกไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูในแอปธนาคารของเรานะครับ แกนหน้า กดเข้าไปครับ เข้าสู่ระบบ ถัดไปครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ 6,925 บาท ใครสนใจเรียนรู้การสร้างรายได้ออนไลน์แบบนี้นะครับ แอดไลน์ @ณัฐชัยโค้ดเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีเลยครับ